กราบสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสองสาวครูบ้านนา มื้อนี้สาวครูพามาเบิ่งพี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยา หรือว่าแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ กรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นอีกเทื่อหนึ่งที่สาวครูพามาเบิ่ง แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำที่ว่า ใหญ่เติบหั้นแหละพี่น้องถ้าสมเทียบใส่บ้านเรา แล้วก็มีขบวนเรือ มีแต่ลำใหญ่ๆพี่น้อง อ่าจ้ะ ใหญ่แรงเนาะ เคยเห็นแต่ตะกี้อั่นเรือข้ามน้ำคลอง ข้ามน้ำคลองอยู่ที่ฝั่งลาวฝั่งไทย อันนี้มาเห็นระหว่างไทยกับไทยข้าม บ่รู้ว่าราคาเท่าใดเด้อพี่น้องเด้อสาวครูก็ มีแต่เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งซื่อๆ แต่ว่าเราก็พบเห็นเนาะพี่น้องคือสิแม่นเรือ ของประชาชน ที่หาปลาบ่หรือว่าแนวใดอันฮะ เขาเจ้าก็ลำเลียง แต่ว่าเรือลำใหญ่ๆฮะอันนั้นฮะคือสิแม่นเรืออั่น ผู้โดยสารบ่ อ้าลำใหญ่แรงพี่น้อง ใหญ่กว่าเรือปักอีก หรือว่าเพิ่นล่องแพบ่คนละ เจ็ดแปดร้อยบ่อันนั้นฮะ เคยเห็นเขาเจ้ารีวิวใน YouTube เนาะ แต่ก็บ่มั่นใจเด้อพี่น้องเด้อ ว้า วิวเป็นเป็นมุมมุมหนึ่งของของกรุงเทพพี่น้อง สาวครูย่างมาจาก สำเพ็ง แล้วมาพบ เพิ่นบอกว่ามีท่าเรืออยู่นี่เนาะก็เลยลงลงมาลองเบิ่ง มาเบิ่งการสัญจรเรือ ผู้คนบ่ว่าสิเป็นนักท่องเที่ยวมันเป็นเรือข้ามฟากพี่น้องเพิ่นว่า ระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนั้น แต่เราก็เห็นนักท่องเที่ยวอยู่เพิ่นเช่าหรือว่าแนวใดเราก็บ่รู้จักอันนั้น บรรยากาศก็ดีเนาะพี่น้องลมเย็นเย็น ฟ้า บ่โดนพี่น้องบ่โดน ฟ้าเรือนักท่องเที่ยว เพิ่นก็มาจอดคนหลายแรงพี่น้อง แต่ว่าบรรทุก ได้ฮอดเป็นร้อยพู้นบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอลังการงานสร้างเลยว่ะไปนั่งเบิ่งบ่ กล้าไปบ่ว่ามาผู้เดียว เห็นสาวครูก็ทักทายแหน่เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่เมืองใหญ่ อ่า อ่าส่วนหลายมีแต่นักท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ อืม เพิ่นจอดแล้วเพิ่นเพิ่นก็ไปท่าใหม่เด้พี่น้องเออสาวครูหาก็รู้ไปเลยเรือฝั่งนี่เพิ่นก็รอคนคันคนเต็มเพิ่นจั่งไปติบ่หรือว่าหลายๆเออฮัลโหลเพิ่นคือสิบ่ได้กินปลาพี่น้องเอ้ยปลาบ่อนวุ่ยๆอยู่หลายๆแต่เพิ่นก็มีหม้องอาหารอั่นใบเกลือปลาสิบบาทพร้อมนี่แหละทั้งปลาทั้งนกเนาะบ่อนอยู่ทั้งทั้งลุ่มค่ะฮ้วยคะแนนมันเป็นปลานาเรานี่เรียบร้อยว่ะอืมเห็นบ่พี่น้องเต็มปลาหุยๆอยู่ว้าวอืมหลายแรงอีหลีบางคนเพิ่นอาจสิเดินทางโดยทางเรือเนาะเพราะเรือคือสิบ่ติดส่ำรถแต่ว่าเราต้องท่าเวลาส่ำนั้นเองแต่อันนั้นเพิ่นก็ใส่เสื้อชูชีพทุกคนเด้อพี่น้องอืมเรือทางนี้กำลังสิไปอืมเพิ่นว่าต้องไปแล้วเพิ่นว่านี่เพราะว่าเรือลำนั้นเตรียมเข้ามาเทียบท่าเพิ่นก็สิบอกกันหั้นนะเนาะว่าเรามาหรือบ่มาว้าเรือลำนี้ก็ออกไปเรือลำนั้นก็โยกขโยกเข้ามาอืมอืมอ่าโตแต่แต่ลำนี้คนบ่หลายเนาะพี่น้องแต่บ่รู้ว่าเพิ่นเรือหยังอืมเรือลำนี้เอ้านี่เพิ่นเอาเรือเข้ามาเทียบท่าพี่น้องก็มีผู้โดยสารท่าท่าอยู่เรือเนาะผู้นั่งก็นั่งไปโอ๊ยเพิ่นก็จอดประมาณผู้ลงก็ลงเนาะพี่น้องผู้ลงผู้ขึ้นแล้วแต่ไปจอดบ่พอห้านาทีซ้ำ อืม แม่ค้าชาวขาย บ่อึดเนาะพี่น้องเนาะ แสดงว่าเพิ่นใช้อั่น เรือนี่เป็นการสัญจร ระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนั้น เราแนมไปเรามันก็เป็นมุมหนึ่ง ของเมือง กรุงเทพเนาะพี่น้อง วิวนี่งามแรงพี่น้องว้า เรือก็มาจอดเทียบท่าอีกแล้วพี่น้อง อ่า คนก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ มีคนมา แล้วก็มีคนมีคนเข้ามีคนออก ป้าเพิ่นบ่เขียนว่าผู้โดยสารนี่สองร้อย ซาวคนเนาะ แต่ก็บ่เต็มเนาะพี่น้องเนาะก็ไปๆมาๆไปๆมาๆอยู่ โอ้งามแรงอีหลีว่ะวิวแบบ หรือว่า เพิ่นก็เฮ็ดเป็นที่กั้นพี่น้อง เพื่อป้องกันน้ำกัดเซาะ อันนี้ก็เป็นอาคาร มาอีกแล้วพี่น้องบ่พอห้านาทีอีหลี โอ้ อ่าตัว มีอัน สันดาดฟ้าพร้อมพี่น้องเรือว่าอลังการได้ว่ะ ไผผู้ที่มาถ่ายรูปนี่ห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ความปลอดภัยของเรือเพิ่นน่ะเพิ่นก็เอาอันกล้องวงจรพร้อมเด้อพี่น้อง ติดใส่ข้างๆเรือ ค่ะจ้ะ วางพองขึ้นวางพองลง พูนคันนั้นก็เกียมมาเทียบท่าพี่น้องคันนี้ออกไป นิดกันน้อยเดียวอีหลีมาจ้ะ ฮะ อื้อหือ
อ่าก้าวขึ้นมาเลยจ้ะ
คันนั้นก็เกียมขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องมาแล้ว หัวคือรถเมล์เลยคันน่ะ เรือลำนะ คืออันนี้คือรถเมล์ อ่าตัวอืดอืดอืด คันนี้ก็เข้ามาอีกแล้ว เพิ่นสโลว์พี่น้องเอาคันนี้เข้ามาก่อน อ่าตัว คันน่ะเพิ่นก็สโลว์ท่าเนาะอ้าบ่รู้ แต่เรือคือคือกัน มีประตูเปิดพี่น้อง เรียบร้อยผู้บริการเรือก็สิบอกให้ผู้ทางในออก ผู้ทางนอกก็เข้าไปบัดนี้อ่าถือว่าเป็นความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ เรือลำนี้ก็ออกไป เรือลำนั้นก็เข้ามาว้าเจ้า